วันนี้ครัวชาวดอยจะมา ทำนี้นะครับ เส้นนะครับเส้นหมี่เหลือง จะแกงใส่ปลากระป๋องนะครับ นี่ครับ มาดูกันเลยนะครับ แกะปลากระป๋องกันนะครับ นี่ครับ ใส่ น้ำมัน
น้ำมัน มีคั่วพริกกันนะครับ พริกหนึ่งใส่ ปลากระป๋อง ปรุงก่อนนะครับ ใส่รสดีก่อน ใส่เกลือ
ครับนี่ก็เดือดน้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่เส้นเหลืองนะครับ แกงเส้นนะครับ ใส่ รอให้มัน รอให้มันสุกนะครับ
อันนี้ใกล้จะสุกแล้วครับ นี่ครับ รอให้เส้นอ่อนก่อนนะครับ ใกล้สุกแล้วครับอีกนิดนึงครับ แกงเส้นนะครับใส่ปลากระป๋อง
นี่ก็สุกแล้วนะครับ ใส่ผักชีนะครับ ก็จะเอาลงมานะครับ นี่ครับ นี่นะครับ แกงเส้นเหลืองนะครับใส่ปลากระป๋อง แบบชาวดอยนะครับ เทใส่จานนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ฝากช่องครัวชาวดอยด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ